ก็กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาอยู่กับผมเช่นเคยนะสมคนคนหน้าหมีนะ
可以看到你的牌了哦。
เรามาอยู่กับเกม mahjong ways 1นะคุณผู้ชม งบมาที่ 30,000 นิดๆนะเกือบ 40,000 แต่ก็ขาดเยอะอยู่นะคุณผู้ชม ไปเรามาดูเลยกันดีกว่า อย่าลืมนะเราวัยรุ่นออโต้นะกดเทอร์โบให้ไวเลยนะคุณผู้ชม เสียงเกมเบาไปดังไปเม้นบอกผมได้นะ
东园一点红。
ก็ยังถือว่า <laughs> ก็ยังถือว่านิ่งอยู่นะคุณผู้ชมนะ โอ้โห ไป
八万。
จะได้เข้าฟรีมาไหนเนาะเนาะเนาะ
五条。
10 บาทกูเล่นเบ็ด50กูได้10 บาท เฮ้ย
全中。
สวยงามจอนี้ไปที โอ้
八万。
มันก็มาดีอยู่คุณโอ้ยแม่งเอ้ย
东园一点红。
อย่าให้แม่งล่วงมาทีอีก2ตัวนะแม่เมื่อกี้เนี่ย
东园一点红。
ตายอ่ะ ผมบอกเลยนะตายล่วงมารวยอ่ะ ออโต้จริงเปล่าวะ ออโต้จริงเปล่าวะนี่ ไปขออีกทีล่วงมาโอ้โหอยู่ข้างบนโอ้โหอันเดียวโอ้โหอะไรวะ ทำเกินไปหรือเปล่า มาจ้อง
五条。东园一点红。
วายเชื่อม สวย มีอีกไหม โอ้มึงจบที่คูณ3ตลอดเลยคูณ5จะไปก็ ไม่ได้เพื่ออะไรอะนาย รับไม่ได้นายแบบเนี้ย
东园一点红。
ตอนนี้ขอที่สวยขออีกได้ไหม โอ้โหแม่งครึ่งหน้าแม่งคูณหน่อยเดียววะนี่แหละอย่างนี้แหละ
五条。
ผมไว้ดีแม่งเอ้ย อยากให้มันโดนทั้งหน้านะไม่ได้เอา5แถวนะคือทั้งแผงอะทั้งหมักกระดานมันเนี่ยคือหายไปเลยอะ แล้วเข้าฟรียากเลยนะเนี่ยมาจองเนี่ยผมบอกเลยนะ
五条。东园一点红。
มาอีก โอ้ เอ้ยสีทองทั้ง3-4อันมึงก็ไม่เชื่อมเลยอะไรวะ เชื่อมหลายรอบมันจะเป็นเบาหวานอยู่แล้วเนี่ย นะ
二条。
Let's go Let's go เฮ้ย8หมุน8หมุนตัวนี่มัน8หมุนเอ้ย80หมุนฟรีปะวะ
二条。
มาอยู่ ไป
二条。
สวยไป ไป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 อีกถึงตานี้คูณ5คูณ5ไปแล้วได้รอบเดียว โอ้ งามไส้เลยทีนี้ไปซ้ำอีก จะไปกลัวคุณผู้ชม ขอ นี่แหละ ขอ โอ้170มึงก็หยุดที่170เป็นไปได้ไง โอ้โห อุ้ย เดี๋ยวไอช็อตนี้อะไรไอช็อตเมื่อกี้นี่อะไรคุณผู้ชมเดี๋ยว มีทอนนะ1,045 บาทมีทอน5 บาท เฮ้ยอะไรอ่ะ
东园一点
สวยไปงามๆสวยงามขออีก ไม่
娃娃
ไม่มอแดะอะไรเลยอ่ะโอ้โหจะรู้อ่ะนะ
二条
โอ้โห ขอบตานี่ขาวโพลนขนาดนี้ไม่ให้หรือไอ้เชือก
东园一点红。
แต่เราต้องเลิกคุยกับmahjong ไปพักหนึ่งแล้วนะ เลิกคุยแล้วไม่สนใจหรอกmahjong อ่ะ ไม่ค่อยเลยนะเดี๋ยวนี้นะไม่ค่อยเลยนะ
二条
เมนเหมือนกันผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเลยนี่นู่น แม่แต่ก็อยากเล่นนะ บอกก่อนบอกไว้ก่อน <laughs> นะ เฮ้ยอาทิตย์หน้าจะเอาไงดีเนาะเนี่ยคุณผู้ชมงบที่เท่าไหร่เม้นมาดิอาทิตย์หน้าจัดให้งามเลย Let's go ไป ต้องพูดเบาๆนะคุณผู้ชมพูดเบาๆเดี๋ยวมันตกใจถ้าพูดแรงอะใจ
二条
ไป
东园一点红。
ไป ขาดทุนหรือกำไรช่างมันครับตอนนี้ อุ่นเลยตอนนี้รู้สึกว่าอุ่นนะ ไม่สนใจแล้วระดับเนี่ย พูดเบาๆว่าไงจ๊ะน้องสาว ไป ไป เป้งโอ้ ที่ประจรกูจะหยุดเต้นก็เพราะอย่างนี้นี่แหละ
东园一点红。
นี่เริ่มไม่ไหวแล้วนะบอกก่อน ก็วันนี้ผมสมผลคนหน้าหมีก็กราบลาคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังมาณที่นี้ด้วยนะครับผม